จะมาขอถอนตังค์หน่อยครับ
ค่ะได้เอาบัตรประชาชนกับสมุดเงินฝากมาไหมคะ
นำเอกสารมาครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่ขอบัตรประชาชนถ่ายแนบสำเนาเป็นหลักฐานในการถอนนะคะ แล้วในระหว่างนี้น้องก็เขียนใบถอนสีชมพูรอก่อนนะคะ โดยเขียน
ได้ครับ
ชื่อนามสกุลแล้วก็ลายเซ็นแล้วก็ยอดเงินถอนนะคะ
ได้ครับ ใช้เอกสารแค่นี้ใช่ไหมครับมีเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ใช่ค่ะใช้ ไม่ได้ใช้อะไรค่ะใช้แค่บัตรประชาชนกับสมุดเงินฝากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วอันนี้เซ็นสำเนาให้พี่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวตรวจสอบเงินก่อนนะคะ
ครับ อ่าพี่ครับถ้าผมไม่ได้มาที่ออมทรัพย์เองอาสามารถเช็คตรวจสอบยอดเงินได้จากช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ่าเดี๋ยวสามารถเช็คออนไลน์ได้ที่หน้าเว็บไซต์ของสหกรณ์เลยนะคะเดี๋ยวหนูลองทำตามที่พี่บอกเลยก็ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเข้า
ครับ
Google พิมพ์ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายภาณุรังสีค่ะ
อ๋อครับ
เข้า Google แล้วพิมพ์ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการทหารช่าง เสร็จแล้วเลื่อนไปตรงสีแดงนะคะ ที่เขียนว่าระบบสมาชิกสหกรณ์และใส่รหัสสมาชิก โดยดูได้จากหน้าเลขที่บัญชีในสมุดพลทหาร ซึ่ง user กับ password จะเป็นรหัสเดียวกันค่ะ เมื่อเข้าไปจะเห็นข้อมูลของเรานะคะ จะมีรหัสสมาชิก ชื่อนามสกุล และสามารถเลื่อนดูเงินฝากที่เราหักฝากรายเดือน และยอดเงินฝากคงเหลือของเราได้เลยค่ะ
พี่ครับ ถ้าอย่างนี้ผมเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย ผมจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างเหรอครับ
ก็จะสามารถฝากถอนเงินเหมือนของเพื่อนได้เลยนะคะ โดยดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละสองบาทต่อปี และน้องก็ยังได้รับเงินปันผลจากหุ้นในอัตราเดียวกับสมาชิกทั่วไปด้วยค่ะ และนอกจากนี้ถ้ากรณีที่น้องเสียชีวิต ทายาทก็ยังได้รับเงินสงเคราะห์จากกรณีเสียชีวิตด้วย โดยเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทค่ะ